เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะกองพลจักรพรรดิหัสวรรค์ทุกท่านก็พบกันวันนี้ ก็ก่อนวันสำคัญก็คือวันวิสาขบูชาในวันพรุ่งนี้ที่จะมาถึง ดังนั้นก็คืนนี้เดี๋ยวก็ไปเตรียมตัวกัน รีบนอนกันนะรีบพักผ่อนกันพรุ่งนี้จะได้เอาบุญกันตั้งแต่เช้าเมื่อกี้พระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์รังสฤษฎิ์ที่จินตโกท่านก็ได้เมตตาบอกไว้แล้วนะพิธี ตอนเช้าก็มีการนั่งสมาธิเจริญภาวนากัน ตอนบ่ายมีพิธี อุปสมบทของ สามเณรที่ต้องเรียกว่าบวชอุทิศชีวิตกันนะแล้วก็ตอนกลางคืนก็จะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์รวมถึงจุดประทีป บูชาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันดังนั้นก็ อย่าลืมเอาบุญกันให้เต็มที่พรุ่งนี้อ้อมีแถมนิดหนึ่งตอนเที่ยงครึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่เบื่ออาจารย์รูปนี้นะก็สามารถจะไป รับฟังกันได้ก็มีจัดรายการตอนเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งโดยประมาณก็คั่นรายการก่อนที่จะเป็นช่วงของ การอุปสมบทในช่วงบ่ายนะก็ขอเชิญชวนกันไปรับฟังกันแล้วกันก็เนื้อหาก็จะเป็นเกี่ยวกับการถามการตอบทั่วๆไปเกี่ยวกับที่คนข้างนอกเขาสงสัยก็มีการสอบถามกันขึ้นมา วันนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ปลื้มนะเพราะว่า ได้ไปรับบุญพิเศษไปนั่งคุยกับ ชุด อาสาสมัครที่เข้ามาเตรียมงานพรุ่งนี้นั่นแหละตอนนี้ก็เริ่มมีมาตรการผ่อนคลายอะไรขึ้นมาอาสาสมัครก็เข้ามากันเพื่อเตรียมความพร้อมในพื้นที่เนี่ยเลยไปพูดไปคุยกับเขา ในต้องบอกว่า <laughs> ไม่ได้ไปลงคุยกับ คนที่แบบตัวเป็นๆมานานมากแล้วนะก็วันนี้ก็ได้ไปเจอหน้าเจอตากันก็รู้สึกสดชื่นดิมีคนมากันเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็อาสาสมัครมา ในพื้นที่เพื่อที่จะเตรียมงานในวันพรุ่งนี้ ก็เรื่องที่ไปคุยกับเขาก็คืออยากจะให้เขาได้รู้แล้วก็เข้าใจว่า สิ่งที่เขาได้ทำนั้นน่ะยิ่งใหญ่มากนะไปในฐานะของอดีตอาสาสมัครแล้วก็อดีตพระอาจารย์ที่เคยดูแลอาสาสมัครมาเลยค่อนข้างที่จะพอรู้ว่าอาสาสมัคร มีธรรมชาติแบบไหนแม้ว่าจะไม่ได้ทำหน้าที่แบบนั้นมา20กว่าปีแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยก็ยังคงพอชัดเจนยังเห็นภาพอยู่ โดยหลักการก็คือว่าเส้นทางของอาสาสมัคร เป็นเส้นทางในการฝึกคนของวัด เริ่มต้นตั้งแต่อายุยังไม่มากนะ คนที่นั่งฟังอยู่แถวหน้านี่น่าจะสัก12มั้งแถวๆนี้แหละเด็กๆน่ารักมานั่งฟังธรรมกันก็ตั้งใจฟังดีมากนะเลยอธิบายเขาฟังว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ ในตอนเนี้ย ในการที่ว่าไปเตรียมพื้นที่วางโคมหลอด LED สำหรับที่จะแปลอักษรสื่อสารไปให้ชาวโลก เขาได้รับทราบว่าวันพรุ่งนี้วันวิสาขบูชา เป็นวันที่เมื่อย้อนกลับไป 2,600 กว่าปีก่อน มีมหาบุรุษท่านหนึ่งได้เกิดขึ้นมาแล้วก็นำพาแสงสว่างมายังโลกนี้ เราก็ ไปจุดแสงซึ่งก็บอกเข้าไปว่าตอนนี้บรรยากาศของพระพุทธศาสนาในเมืองไทยนี่เหมือนว่าแสงมันจะลิบหลีลิบหลีนะ คือเหมือนว่าความหวังของ บุคคลที่อยู่ใน องค์กรทางพระพุทธศาสนานี่จิตใจห่อเหี่ยวก็อยู่พอสมควรนะถูกจับผิดถูกสารพัดสารเพแล้วก็ถูกกลุ่มลุมจากหลายๆอย่าง ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นปกติธรรมดาของโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ให้เราได้ทำใจแล้วก็ให้ปรับใจแต่ก็ให้วิธีที่จะ สู้ในแนวทางของพระพุทธศาสนาก็คือว่า ในฐานะที่เป็นชาวพุทธก่อนที่ว่าพระองค์ท่านจะปรินิพพานเนี่ยนะในวันวิสาขบูชานี่แหละท่านก็บอกเอาไว้ว่าชาวพุทธต้องศึกษาธรรมแบบพวกเรานี่แหละศึกษาธรรมเสร็จจากนั้นก็ ปฏิบัติธรรม ให้ได้ผลของการปฏิบัติในระดับใดระดับหนึ่ง จากนั้นก็เผยแผ่ธรรม เอาเรื่องราวดีๆที่ตัวเองได้เรียนรู้ไปบอกไปกล่าวให้คนอื่นเขาได้มีความรู้แล้วก็มีความสุข แบบที่เราได้มีนี้แล้วก็สุดท้ายมาถ้าเกิดว่ามีพระศาสนามีปัญหาขึ้นมาก็ช่วยกันปกป้องพระธรรม วิธีการปกป้องพระธรรมที่ดีที่สุดเลยก็คือว่าทำตัวเองเป็นตัวอย่าง ให้ คนในโลกนี้ได้เห็นให้แง่คิดให้หลักการที่ถูกต้องว่า มนุษย์เนี่ย เราเกิดมาเพื่อสร้างความดีกันแต่เนื่องจากว่ากลไกของสังสารวัฏ มาปิดนะทำให้แบบ เรียกว่าเอาอวิชชาเนี่ย มาบังเอาความไม่รู้มาปิด ทำให้มนุษย์นี่เหมือนกับอยู่ในความมืด มองอะไรไม่เห็นแล้วก็ ใช้ชีวิตกันไปแบบ คือลองนึกสภาพว่าเราอยู่ในที่มืดๆเราเองก็เดินสเปะสปะไปในลักษณะอย่างเงี้ยนะแต่ พระองค์ท่านให้เราอยู่เฉยๆ นิ่งๆแล้วก็ทำตัวเองเนี่ยจุดไฟคือแสงสว่างแห่งปัญญาขึ้นมาในตัวเรา ทำตัวเราให้เป็นแสงสว่างแล้วก็ ค่อยๆ ใช้สตินะอยู่นิ่งๆไปก่อนพอนิ่งเสร็จแล้วเราลองนึกภาพดูถ้าเราอยู่ในที่มืดที่แรกเราจะไม่เห็น ถ้าคนไม่ทั่วไปไม่รู้ปุ๊บก็เดินไปเลยชนนั้นชนนี้ก็ว่ากันไปแต่ ผู้ที่มีสติมีปัญญาจะอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งแล้วตาจะเริ่มปรับเสร็จเราก็จะเริ่มเห็นในที่มืดแล้วจากนั้นค่อยเดิน นี่คือแนวทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ให้เรา ได้ทำเอาไว้นะแล้วก็สิ่งที่ พวกเรากำลังจะทำในวันพรุ่งนี้การจุด ประทีปนอกจากจะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เป็นเหมือนแสงแห่งความหวังให้กับพระพุทธศาสนาในประเทศไทย รวมถึงทั้งโลกด้วยนะว่า เราเองเนี่ยแม้ว่าสถานการณ์จะดูเหมือนว่าจะมากดมาดันมาบีบพระพุทธศาสนาแต่ว่า no สน no care นะเราไม่สนตรงนั้น เรารู้ว่า ชีวิตเนี่ยมีบุญกับบาป ที่จะเป็นทัวเชิดอยู่ถ้าบุญมากกว่า อย่างไรชีวิตก็เจริญเราก็เลยว่าถ้างั้นพรุ่งนี้มาเอาบุญใหญ่กัน มีการนิมนต์พระเนี่ยนะถวายสังฆทานเป็นแสนรูปเนี่ยเพื่อที่จะให้เป็นกำลังใจ แล้วก็การจุดประทีปเนี่ยก็ให้รู้ว่า คนที่รักในการทำความดีมีอยู่ พระที่ท่านมาเจริญพระพุทธมนต์เนี่ยก็จะมาเจออย่างพวกเรานี่แหละ ที่ไปร่วมพิธีกันผ่านซูมผ่านออนไลน์ไม่ว่าช่องทางไหนท่านได้เห็น และท่านจะได้รู้แล้วก็ชื่นใจว่า คนที่รักในพระพุทธศาสนาคนที่ร่วมปัจจัยกันมาเพื่อที่จะถวายไทยธรรมกับท่านเนี่ยมีอยู่ไม่น้อยเลยนะพระเป็นแสนญาติโยมมีมากกว่านั้น นี่คือสิ่งที่เราอยากจะให้ท่านได้ทราบ ดังนั้นการจุดประทีปพวกนี้นอกจาก บูชาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราก็ยังได้จุดแสงแห่งความหวังไปสู่ในใจของพระภิกษุที่อยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะให้ท่านได้สดชื่นแล้วก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาสู้กัน กฎแห่งกรรมนี่ยุติธรรมเสมอนะความเชื่อของพวกเราที่เป็น พุทธศาสนิกชนเนี่ยเราเชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง ว่า กรรมศรัทธาเนี่ยเรามีความเชื่อในเรื่องของกรรม ทำอย่างไร เราย่อมจะได้ผลตรงนั้นก็คือวิบากก็จะมี วิบากศรัทธาก็คือจะได้ผลหลังจากนั้นจากนั้นกรรมสกตาศรัทธาก็คือใครทำอะไรก็ได้ แบบนั้นแหละและสุดท้ายมาตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อมั่นในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธาตัวสุดท้ายหรือความเชื่ออย่างสุดท้ายเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าคนไม่ได้นั่งสมาธิแล้วก็ ปฏิบัติธรรมด้วยตัวเองหรือบางทีเนี่ยอาจจะเชื่อในระดับหนึ่งนะเพียงแต่ว่าศรัทธาอาจจะงอนแง่นคลอนแคลน ดังนั้นการที่ว่าเราต้องมานั่งสมาธิฝึกใจกันเป็นประจำเนี่ยนะแล้วก็ ในช่วงนี้ก็ต้องหมั่นนึกถึงหลวงปู่กันมากนิดหนึ่งมารมันเยอะมากนะในยุคนี้สมัยนี้สิ่งที่จะขวางความดีไม่ให้คนทำความดีกันได้สะดวกมีเยอะ ดังนั้นก็ อาราธนาหลวงปู่ท่านมาซ้อนเราหน่อยช่วยเคลียร์ช่วยกำจัดมารต่างๆให้หมดไปพรุ่งนี้เอาบุญใหญ่กันเราจะได้เคลียร์เรื่องราวต่างๆให้หมดแล้วก็ให้พระพุทธศาสนาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองกันต่อไป และอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็ได้ชี้ให้อาสาสมัครเขาได้เห็นนะว่า สิ่งที่ทำให้วัดพระธรรมกายเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับความหวังให้กับพระพุทธศาสนาเนี่ย มันมีเพราะว่าเราได้รับการฝึกได้รับการสอนจากครูบาอาจารย์มาเป็นอย่างดี ลักษณะของพวกเราเนี่ยหนึ่ง เราเชื่อในเส้นทางที่ถูกต้องเนี่ยแหละคือในเส้นทางการทำความดีแล้ว เรา ใช้คำว่าเพียรใช้คำว่าถึกใช้คำว่าดื้อเลยอะไรก็ตามแต่นะเราดันสู้ไปไม่ว่าสถานการณ์เป็นไงเราไม่หยุดทำความดีเลยสถานการณ์จะให้หรือไม่ให้เนี่ยไม่เคยแคร์เลยนะนี่บอกไปเมื่อกี้ no สน no care คือไม่สนไม่แคร์รู้อย่างเดียวว่า เราจะทำความดีนั้นเขาเรียกเพียรนะอดถึกดื้อนะแล้วก็พร้อมกับความบึกบึนของพวกเราด้วยเข้มแข็งแข็งแรงมากนี่คือ เรา อย่างแรกอย่างที่สอง เราพัฒนาตัวเองไม่หยุด ทั้งในเรื่องของระบบ ทั้งในเรื่องของทีมทั้งในเรื่องขององค์ความรู้รวมถึงเทคโนโลยีที่เอามาใช้นะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆมีการ ต้องบอกว่าปรับเปลี่ยนในรูปแบบต่างๆขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนที่เขามีปัญญาเนี่ยเขาเห็น เขามองออกว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเงินเนี่ยนะ ซื้อไม่ได้หรอก ใช้ใจอย่างเดียวแต่เงินก็สำคัญเหมือนกันนะที่ว่ามีปัจจัยร่วมมาเพื่อที่ให้เราได้เอามาใช้เป็นทุนตรงนี้ดังนั้นก็โชคดีนะหลวงพี่คุยกับมหาเศรษฐีผู้ใจบุญอยู่เงินไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือไม่มีเงินก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็ว่ากันไปสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำคือต้องเข้าใจ ว่าหนึ่ง เขาบอกว่าอยากรู้ว่าใครเป็นยังไงให้ดูพฤติกรรม เราเองเป็นแบบนี้เพราะเราเชื่อมั่น ในสิ่งที่เราทำว่าเป็นสิ่งที่ดี ถามว่าทำไมเราถึงเชื่อเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะ เราทำบุญเป็นประจำ เราได้รับผลแห่งบุญที่เราทำเป็นปกติความปลื้มความสุขความเจริญต่างๆเราได้รับ เราก็เลยทำขึ้นไปมากขึ้นเรื่อยๆแต่คนพอ ไม่เคยทำบุญกันเต็มที่แบบเราเนี่ยผลมันก็มาแบบกระปิดกระปลอยนะทำบุญ20อยากจะได้ผลตอบแทน20ล้านเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่พวกเราก็คือเราทุ่ม ผลแห่งกรรมเนี่ยจะพอเหมาะพอสมกับสิ่งที่พวกเราทำเรารับรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้เขาบอกพฤติกรรมจะเป็นตัวสะท้อนความเป็นตัวตนของคนคนนั้นเราเป็นแบบนี้แหละ นี่คือสิ่งที่ว่าเราทำแล้ว เขาเห็นแล้วก็ที่แบบเด่นๆมากอีกเรื่องหนึ่งนะก็คือลูกศิษย์ลูกหาวัดนี้อารมณ์ดีกันเหลือเกินนะไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงยิ้มแย้มแจ่มใสฝนจะตกฟ้าจะร้องอะไรแล้วเฉย ยิ้ม มีความสุขกับสิ่งที่เราทำ พฤติกรรมที่ทำเป็นปกติ ไม่หยุดทำบุญ การพัฒนาตัวตนที่ไม่เคยหยุดยั้งนี่ก็คือเรา แล้วสุดท้ายมาอารมณ์ที่แจ่มใส อารมณ์ที่ดีที่เรามีอยู่ในสิ่งที่ทำเพราะเรารัก เราชอบ ในสิ่งที่เราทำเนี่ย คุณสมบัติที่หลวงพี่พูดเมื่อกี้สมมุติว่าอยู่ทางโลกแล้วมีแบบเนี้ยนะบอกได้เลย อย่างไรคนคนนั้นก็มีแต่ความเจริญ เพราะว่าพัฒนาตัวเองไม่หยุด แล้วก็เห็นภาพเข้าใจพร้อมกับรับรู้สิ่งที่ตัวเองได้ทำอย่างชัดเจน ตรงนี้ก็ต้องบอกว่านี้แหละที่เป็นแสงแห่งความหวังของพระพุทธศาสนาในบ้านนี้เมืองนี้นะและใครที่มีคุณสมบัติตามนี้รับรองได้เลยว่ามี ความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่เราทำแล้วการจุดเทียนเนี่ยหรือว่าที่ประทีป LED หรืออะไรก็ตามแต่ที่ใช้อยู่ มีการ ปรับเปลี่ยนรูปแบบกันไปเรื่อยๆเนี่ยนะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับชาวโลก เนี่ยตอนนี้ให้เขาหันมามอง ให้เขามาคิดว่าทำไมคนจำนวนมากๆ ต้องมาทำอะไรตรงนี้ สื่อสารกับชาวโลกและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์เป็นใคร ทำไมถึงมีความสำคัญเช่นนี้ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้ยังไงตอนนี้ สหประชาชาติเนี่ยนะเขารับรองวันวิสาขบูชาเนี่ยว่าเป็น วันสำคัญแห่งโลกเพราะ สิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสสอนเอาไว้เมื่อ 2,600 กว่าปีก่อนถึงวันนี้ก็ยังใช้ได้ ถึงวันนี้ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านที่ยังตั้งใจฝึกฝนอบรมตัวเองยังมีอยู่ แล้วก็ใช้เส้นทางที่ถูกต้อง ในการปฏิบัติตัวเอง แล้วก็ต้องถือว่าถ้าใครเป็นชาวพุทธเนี่ยในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเขายอมรับกันเลยนะว่าเป็นบุคคล ที่มีคุณภาพ แต่ก็ต้องเป็นชาวพุทธที่ไม่แค่ว่าเชื่อเฉยๆนะต้องปฏิบัติ ตามนั้นด้วยอย่างที่ท่านได้สั่งเสียไว้ในมหาปรินิพพานสูตรนั่นแหละบอกให้พวกเราได้รับทราบไปแล้ว เราเนี่ยวัดพระธรรมกาย เป็นคนที่ต้องบอกว่าไม่ยอมจำนนต่อโลก ไม่ยอมจำนนต่ออะไรเพราะเราเองเป็นนักสร้างบารมี เราเอาชีวิตแลกกับการทำความดีซึ่งมนุษย์ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ทำกัน พลังตรงนี้ เกิด ทำให้เป็นแรงบันดาลใจ ทำให้เป็นความหวัง แล้วก็หลายๆเรื่องเนี่ยที่ เราจะทำกันเนี่ยทุกๆครั้งที่เรามาจุดประทีปกันในลาน ทำพระมหาธรรมกายเจดีย์เพื่อบูชาคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำไมถึงใช้คำนี้ ขอยืม คำของพระสารีบุตรแล้วกันนะเคยอ่านให้พวกเราฟังไปแล้วแต่ว่าขอทบทวนให้พวกเราฟังแล้วกันว่า พระสารีบุตรเคยเปรียบเทียบเอาไว้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย การบังเกิดขึ้นของพระองค์นั้น ท่านทรงเป็นศาสดา เป็นยอดเป็นธงชัยเป็นเสาหลัก เป็นจุดมุ่งหมายเป็นที่พึ่ง เป็นดุจดวงประทีปของเหล่าสัตว์ตรงนี้แหละที่เราพยายามจะบอก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นดุจดวงประทีปของเหล่าสัตว์ เป็นผู้สูงสุดแห่งเทวดาและ มนุษย์ทั้งหลายนะนี่ก็เป็นภาพ ที่ให้พวกเราได้รู้แล้วก็เป็นการจำลองคุณของท่านตรงนี้แหละว่าท่านเป็นประทีป เราจุดประทีปในที่มืดเนี่ยจุดเสร็จแสงสว่างเกิดเมื่อกี้บอกไปแล้วนะ มนุษย์โลกเขา วนอยู่ในความมืด อะไรที่มืดใจนั่นแหละถูกอวิชชามันปิด มันบังมองไม่เห็น ว่าโลกในสภาพที่แท้จริงเป็นยังไงเลยทำให้ทำผิดทำพลาดอย่างเช่นบางคนก็เนี่ยนะพูดก้าวล้ำล่วงเกินพระเนี่ยที่บวชมานานๆก็เราก็เห็นผลแห่งกรรมที่ทำก็ตอบแทนกันได้แบบทันทีเลยนะถ้าเกิดว่าใคร มองของผู้นี้ออก พิจารณาเรื่องผู้นี้ออกก็จะได้เห็นชัดว่า ตกลงเนี่ย กฎแห่งกรรมมีอยู่ตรงที่ว่าเราได้มองมาหรือเปล่าทุกๆเรื่องที่ทำอยู่เนี่ยล้วนมีผลของมัน ทั้งสิ้น เราเอง จุดประทีปไปเนี่ยสายในการปฏิบัติธรรมของเราเขาเรียกว่าเป็นสายปฏิบัติแบบอาโลกสิณ โดยมีหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยนะพระผู้ปราบมารเนี่ยท่านเป็นคนย้อนเอาสิ่งนี้มาบอกกล่าวเล่าให้พวกเราฟัง อานิสงส์ของสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือว่าวิธีที่เราฝึกเนี่ย การนั่งสมาธิในแบบวิชาธรรมกายจะทำให้เรามีดวงตาแจ่มใส ทั้งข้างนอก แล้วก็ข้างใน ดวงตาข้างในนี่ก็สว่างมากนะ เห็นชัด รู้ชัด ในความเป็นไปของโลกเราไม่ได้เดินคลำอยู่ในที่มืด วันนี้ก็เลยไปบอกให้อาสาสมัครเขาได้รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ตอนนี้มันมีคนพยายามจะพูดถึงเรื่องว่าคนธรรมดาเนี่ยนะมันเป็นแคมเปญการตลาดว่าคนธรรมดาทำนู่นนี่มีคนพยายามจะเชียร์กันอยู่ว่ามนุษย์ต้องการ ตรงเนี้ยให้รู้ว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาแต่คนธรรมดา ถ้ารวมใจกันไว้ที่เดียวกันเนี่ยนะ จะทำอะไรกันสักอย่างนึงเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ จะพลิกอะไรก็ได้จะสร้างความอัศจรรย์ให้เกิดขึ้นยังได้เลย แล้วความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในวัดนี้ซึ่งเราเองก็เห็นกันเป็นปกติเนี่ยนะ ล้วนเกิดจากคนธรรมดาที่มารวมตัวกัน แต่จะพูดว่าคนธรรมดาก็ไม่ถูกมากนะหรอกเพราะว่าเราเองเป็นนักสร้างบารมีไม่ใช่คนธรรมดา เป็นคนที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน แลกกับความดีที่เราจะทำขึ้นมา แล้วความอัศจรรย์ของวัดพระธรรมกายอยู่ตรงนี้แหละ เป็นความอัศจรรย์ของคำว่าหมู่คณะ คำนี้สำคัญมากเป็นความอัศจรรย์ของคำว่าทีม ที่ถ้าเกิดว่าพูดเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยคนบอกว่าคนไทยทำงานเป็นทีมไม่เป็นวันนี้หลวงพี่เห็นนะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะวันนี้หรอก ทุกๆงานที่ผ่านมาตั้งแต่เข้าวัดพระธรรมกายความสำคัญของคำว่าทีม ความอัศจรรย์ของคำว่าทีม สร้างสิ่งอัศจรรย์ให้เกิดขึ้นจนคนทั้งโลกเขาหันมามองแล้วก็ งุนงงสงสัยกันนะว่าอะไร ทำอะไรกันได้มายังไงบางคนก็สรุปกันง่ายๆก็รวย ทำอะไรก็ได้แต่ก่อนจะรวยอ่ะ ก็ต้องอาศัยเนี่ยนะมหาเศรษฐีที่นั่งฟังหลวงพี่พูดอยู่ตรงนี้แหละส่งปัจจัยกันเข้ามาจนทำให้เนี่ยวัดนี้รวยวัดรวยแต่พระจนนะก็สู้กันไปแบบนี้เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ เป็นสิ่งที่ต้องมาทุ่มเททำกันเพราะไม่มีใครแล้วในโลกนี้ที่อยากจะมาทุ่มเททำความดีกันแล้วก็ แต่ละงานเนี่ยที่ทำกันอยู่เนี่ย ถ้าพูดถึงจำนวนเงินนะหรือว่าพูดถึงความคุ้มอะไรเงี้ยไม่คุ้มหรอก แต่บุญเกินคุ้มที่ได้ เรารับรู้กันตรงนี้อาสาสมัครในพื้นที่เขาก็รับรู้เจ้าภาพทั้งหลายที่นั่งฟังหลวงพี่พูดอยู่ตรงนี้ก็รับรู้ในสิ่งที่เราทำคุณค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้เห็นเลยว่าที่เขาบอกว่า เถรวาทเนี่ยอยู่กันเป็นกลุ่มเล็กๆเข้าไปในป่าบ้าง อะไรนะหลุดพ้นเพียงแต่ลำพังเพียงแต่ตัวเองไม่ใช่ เราเป็นหมู่คณะใหญ่ ชวนคนเข้ามาทำความดีด้วยกัน มาสร้างบารมีด้วยกันแล้วเห็นอำนาจของหมู่ พลังหมู่เนี่ยสุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ให้เกิดสุข วัดพระธรรมกายทำให้เห็นภาพนี้ ถ้าใคร ที่ธุลีในตาเบาบางหรือว่ามีกิเลสในใจน้อยเนี่ยเขาจะเห็น เขาจะรู้ด้วยตัวเขาเองยกตัวอย่างหนึ่งท่านก็กันก็คือ ท่านชิงหวินต้าซือที่วัดฝอกงซันนะต้องถือว่าเป็นวัดที่เผยแผ่เก่งมาก มีวัดอยู่ทั่วโลกอยู่200กว่าสาขาเก่งมากในการเผยแผ่ ท่านยอมรับ ในสิ่งที่วัดพระธรรมกายทำ ที่ยอมรับคือยอมรับพวกเรานี่แหละสิ่งต่างๆที่พวกเราทำ ทำให้ท่านยอมรับในคุณงามความดีของเราและท่านก็บอกว่าถ้าไม่รู้จักวัดพระธรรมกาย ท่านคงจะเข้าใจเถรวาทเนี่ย ผิดไปอีกทางหนึ่งเลยแต่เราเองทำให้ท่านได้เห็นว่าในความเป็นจริงเนี่ย คำสอนของพระพุทธศาสนาลงมือทำจริงมองภาพรวมๆให้ออก ว่าพระพุทธเจ้าต้องการให้เราทำอะไร ท่านบอกไว้หมดแล้ววิธีการต่างๆเพียงแต่คนไม่ค่อยได้นำเอามาใช้แค่นั้นเอง เราเองเนี่ย บางคนมาแซวนะ ตกลงเนี่ยเป็นเถรวาทหรือว่าเป็นมหายาน หลวงพ่อทัตตะท่านก็ตอบเล่นๆนะขำๆมีคนมาถามเล่นๆท่านก็ตอบเล่นๆท่านก็บอกว่า พระธรรมกายเป็นพุทธญาณ ก็คือว่าเป็นทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนจะบอกว่าเป็นนิกายอะไรก็แล้วแต่แต่โดยกฎหมายอยู่ในสังกัดเถรวาทมหานิกายในการคณะสงฆ์ไทยท่านก็ตอบไปแบบนี้ครบถ้วนเลยนะ นี่คือหลวงพ่อทัตตะเราเวลาจะเทศจะสอนหรือตอบคำถามท่านตอบได้ครบถ้วนทุกมุมเลยดังนั้นก็พยายามจะเอาเรื่องต่างๆเหล่านี้มาเล่าให้พวกเราฟังมหาเศรษฐีทั้งหลายจะได้รู้แล้วก็จะได้เข้าใจธรรมชาติของพวกเรา เจอใครถามเจอใคร สงสัยจะได้ตอบเขาได้เพราะสิ่งที่เราเองทำอยู่เนี่ยเป็นเส้นทางที่ถูกต้องแต่ไม่จำเป็นจะต้องยกตนเลยเพราะเรารู้ว่าเราเองก็จะต้องปรับปรุงตัว เราเองก็ต้องรู้ว่าเราเองก็มีเรื่องอีกหลายเรื่องที่จะต้องพัฒนากันดังนั้นมาร่วมมือกันดีกว่าจับมือกันดีกว่า เป็นลูกศิษย์ลูกหาพระพุทธเจ้าเนี่ยนะร่วมมือกันทำความดีไปด้วยกันแล้วตอนนี้ จับมือกันได้ดีๆนะ ก็ เมื่อกี้ได้อ่านบทความ จะมีงาน ที่ เขาเรียกโบโรบุรุนหรือบรมพุทโธที่อินโดนีเซีย ต้องถือว่าเป็นประเทศที่ใหญ่มากแล้วก็ เป็น เพื่อนอีกต่างศาสนิกหนึ่งซึ่งเป็นหลักสำหรับประเทศเนี่ยนะจำนวนมากที่สุดในโลก แต่ มีการจัดงานวันวิสาขนานาชาติขึ้นเหมือนกันในพื้นที่ที่เรียกว่าบรมพุทโธเนี่ย เป็นอดีตเมืองพุทธแต่ในขณะเดียวกันชาวพุทธที่นั่นก็ไม่น้อยเนื่องจากมีจำนวนคนเยอะแยะมากมาย ทางวัดพระธรรมกายก็ส่งเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ไปร่วม จัดงานกันตรงนี้เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ย ไม่สำคัญหรอกพื้นที่ไหนจะมีความเชื่อแบบไหนอยู่ ขอแค่ว่ามีใจอยากจะทำความดีแล้วขอให้มันมีสายเชื่อมกับพุทธสักหน่อยนึงนะ เราสามารถจะไปจัดงานที่สวยงามงดงามให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าชาวพุทธเนี่ย ยังเข้มแข็งกันอยู่เข้มแข็งแบบพุทธก็คือนิ่งๆเย็นๆแล้วก็หนักแน่นอยู่ในธรรมที่ตัวเองปฏิบัติอยู่ ดังนั้นเราเองเป็นแบบนี้รักษาความดีของเราเอาไว้ให้มั่นเพราะความดีตรงนี้แหละจะนำพาให้เราชนะทุกสรรพสิ่งทุกเรื่องที่เป็นอุปสรรครวมถึงมารที่จะมาขวาง ไม่ให้ทำความดีเนี่ยนะก็แหวกไปได้ทุกๆครั้งด้วยอำนาจแห่งความดีที่เอาชีวิตแลกมานี่แหละนึกถึงความดีที่เราได้ทำไว้ตรงนี้กันให้มากๆและพรุ่งนี้มาเอาบุญกันตั้งแต่เช้าเนาะคืนนี้อย่ากันนั้นเลยเดี๋ยวรีบไปพักผ่อนกัน ความดีชนะทุกสิ่ง ความจริงชนะทุกอย่างขอบคุณที่นั่งฟังมาจนถึงตรงนี้นะพรุ่งนี้ก็พบกันนะในพื้นที่ศูนย์กลางพิธีแล้วกันอยู่ตรงไหนส่งใจมาที่นี่ เรา มีล้านกายแต่หนึ่งใจใจที่รักในการทำความดี ตั้งใจรับพรกันเนาะ ด้วยบุญกุศล ที่พวกเราได้ฝึกฝนอบรมตนเอง บูชาคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ร่วมกันจุดประทีปเป็นแสงแห่งความหวัง ให้มนุษย์โลก ได้มีความรู้ความเห็นได้มีความเข้าใจ หรือแม้ว่าจะกระตุกต่อมคิดให้เขาได้หันกลับมามอง ถึงหมู่คณะ ผู้ซึ่งรักในการสร้างความดีเป็นปกติ โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันนี้ ขอให้บุญและบารมีที่เกิดขึ้น ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ของพวกเราทุกท่านทุกคน ส่งผลให้พวกเรารู้จักแต่คำว่ามีสมหวังสำเร็จสมปรารถนา ชนะชนะชนะไปทุกภพทุกชาติ อุปสรรคต่างๆนานาใดๆ อย่าได้มี ให้มีดวงตาที่เห็นแจ้ง มองโลกชัดเห็นโลกชัด รู้ชัดในทุกสรรพสิ่ง ตามติดตามครูบาอาจารย์มหาปูชนียาจารย์ไปได้อย่างใกล้ชิด ขอให้พวกเราทุกคนมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง อายุขัยยืนยาว จะได้สร้างบารมีกันไปนานๆ เท่าที่ใจของเราต้องการ ด้วยมหาทานบารมีที่สั่งสมกันเป็นประจำเป็นปกติ ขอให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบารมีนับตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปทุกภพทุกชาติ แล้วเมื่อไหร่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ขอให้เข้าถึงพระธรรมภายในได้โดยง่าย โดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม โดยไม่หลุดจากวงบุญ จงทุกท่านทุกประการเทอญ อย่าลืมทบทวนบุญที่เราได้ทำไว้ดีแล้วเนาะในวันนี้ แล้วก็น้อมถวายแก่มหาปูชนียาจารย์ ถวายแด่หลวงพ่อธรรมชโย รวมถึงแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายให้เขาได้มีความสุขกันมากๆกันนะสำหรับคืนนี้ก็ขอให้หลับในอู่ทะเลบุญ พรุ่งนี้ตื่นเช้าก็ตื่นมาในอู่ทะเลบุญ พร้อมที่จะรับบุญกันได้อย่างเต็มที่เต็มอิ่มเต็มใจ ในวันสำคัญของชาวพุทธทั่วโลก วันวิสาขบูชาหรือวันเพ็ญกลางเดือน 6 วันคล้ายวันประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสำหรับคืนนี้ขอเจริญพร